ก็กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ผมก็อยู่กับ BellyBell Channel นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Euro Truck Simulator 2 เหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้จะมาสอนลง Mod Bus Terminal นั่นเองนะครับ ก็คือ mod ที่รับส่งผู้โดยสารนะครับ ไปจุดหมายปลายทางเหมือนรับส่งพ่วงรถบรรทุกนั่นเองครับ แต่ตัวนี้จะเป็น mod รับส่งผู้โดยสารก็คือเป็นรถบัสนะครับ ก็มีน้องบางคนถามมาครับว่ามันลงยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมมาสอนกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ mod ตัวนี้จะเป็น mod เวอร์ชัน1.36 นะครับ ถ้าใครเป็นตัวเกมแท้แล้วยังไม่ได้ลดเวอร์ชันลงก็ให้ไปลดซะนะครับ ให้มันตรงกับตัว mod นะครับ ถ้าไม่อย่างนั้นเวลาเราลง mod ไป mod มันจะเด้งนะครับ ก็คือเด้งออกจากเกมเลยนะครับ เกมเราก็จะเด้งนะครับผมก็ไม่สามารถเล่นได้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับที่ผมบอกไปนะครับ ก็เข้าไปใน Steam นะครับ ก็ไปลดเวอร์ชันลงให้มันเป็น 1.36 นะครับ บางคนนะครับเวอร์ชันอาจจะอัปเดตอัตโนมัติขึ้นเป็น 1.38 แล้วก็ได้นะครับ เพราะว่าเวอร์ชันปัจจุบันของเกมนี้นะครับ เป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดก็จะอยู่ที่ 1.38 นะครับ mod ตัวนี้จะทำมาเฉพาะเวอร์ชัน1.36 นะครับ ฉะนั้นแล้วเราต้องไปลดเวอร์ชันมันลงนะครับผม ก็ผมมีคลิปสอนนะครับ ก็กลับไป <laughs> ดูย้อนหลังได้นะครับ ลิ้นพันกันนะครับวันนี้ <laughs> พันกันตลอดเลย โอเค ก็กลับไปดูคลิปได้นะครับ ที่ผมสอนลดเวอร์ชันลงนะครับผม ถ้าเราเข้ามาในหน้านี้แล้วนะครับ ก็พิมพ์ไปแล้วนะครับว่า mod terminal นะครับ v 1.36 นะครับ พิมพ์ใน Google นะครับ แล้วก็เข้ามาหน้าเว็บนี้นะครับผม ets2 นะครับ .lt นะครับผม มาหน้านี้นะครับ ให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ มันก็จะมีคำอธิบายต่างๆนะครับ นี่มีบอกเวอร์ชันนะ 1.36 นะครับ แล้วก็ไปดาวน์โหลดนะครับผม นี่กดดาวน์โหลดตรงนี้นะ กดเข้าไปเลยนะครับ กดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับผม กดเข้าไปเลย กดเข้าไปแล้วก็กดตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือมันโฆษณาอะไรสักอย่างเราก็ปิดไปครับ หน้าเว็บหลักๆ มันคือหน้านี้ครับ ไม่ต้องไปสนใจหน้าเว็บอื่นที่มันเด้งขึ้นนะครับผม ก็กดย้ำอีกครั้งครับนี่แล้วก็กดปิดไปครับ ตัวนี้มันเป็นหน้าเว็บเด้งก็กลับมาเว็บเดิม โอเค พอมันมาหน้านี้แล้วนะครับ ให้เรากดฟรีดาวน์โหลดนะครับผม เนี่ยเห็นไหม ขึ้นโฆษณาอีกแล้วอะไร World of Tank ไม่เอา มานี้นะครับ กลับมาหน้าเว็บเดิมครับ กดฟรีดาวน์โหลดนะครับ โอเค ตรงนี้ก็ปิดไปครับ มันจะให้โฆษณาอะไรสักอย่างเยอะนะครับ ก็ปิดไปครับ นี่ พอเราดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นตรงนี้นะครับนี่ว่าเราดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ ว่าเราดาวน์โหลดมาแล้ว เราก็รอนะครับ ให้มันดาวน์โหลดเสร็จนะครับผม อันดับ 2 เลยนะครับ อันดับ 1 ไปแล้วนะครับ ผมให้ดาวน์โหลดตัว mod Terminal นะครับ ก็คือ mod ผู้โดยสารนะครับ อันดับ 2 ก็ครับ อันดับ2นะครับก็คือให้ไปดาวน์โหลดนะครับตัว รถบัสนั่นเองนะครับรถบัสหาได้จากไหนก็หาได้จากกลุ่ม mod บัสต่างๆที่ เขามีนะครับหรือเขาแจกนะครับเป็น skin mod บัสรถ อาจจะเป็นรถของไทยของต่างชาติก็ดูได้นะครับไปหาค้นหาได้นะครับแต่วันนี้ผมก็จะยกตัวอย่างแค่ mod ในเว็บ Euro Truck Simulator 2ครับเป็นเว็บ mod นะครับก็จะยกตัวอย่าง mod ตัวนี้มานะครับก็คือรถบัสนะครับเวอร์ชัน 1.36 นะครับผมเอา mod ตัวนี้มายกตัวอย่างนะครับ ถ้าใครอยากได้เป็น mod พวก รถ โดยสารของไทยนะครับรถทัวร์ไทยก็ไปขอเข้ากลุ่ม mod ของไทยได้นะครับแล้วก็ เขาก็จะมีการแชร์ mod กันเยอะๆนะครับก็เราก็ไปหาดาวน์โหลดได้นะครับ พอผมจะยกตัวอย่างมา mod นี้ก่อนนะครับ พิมพ์หาเลยว่า mod bus เวอร์ชัน 1.36 เราก็เลือกอะไรครับว่าจะเอา mod แบบไหนนะครับ โอเคพอผมเข้ามาหน้าเว็บนี้แล้วผมก็จะดาวน์โหลด mod ตัวนี้นะครับ ก็ดาวน์โหลดไปเลย ไอตัวนี้นะผมดาวน์โหลดไปแล้วนะครับวิธีการดาวน์โหลดก็ดาวน์โหลดเหมือนกันเลยนี่มาฟรีดาวน์โหลดก็ดาวน์โหลดไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวมันก็จะขึ้นพอเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วเราก็ปิดไปพวกนี้ ตัวนี้ผมก็ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับก็ปิดไปนะครับ โอเค ปิดไป แล้วก็ปิดหน้าเว็บทิ้งไปเลยนะครับที่เราดาวน์โหลดเมื่อกี้เพราะว่าเราไม่ได้ดาวน์โหลดอะไรต่อแล้วนะครับโอเคแล้วเราก็ไปหาไฟล์ mod ที่เราดาวน์โหลดมาไว้นะครับบางคนอาจจะอยู่ที่ดาวน์โหลดนะครับบางคนอาจจะอยู่ที่ ไฟล์โฟลเดอร์ที่ตัวเองดาวน์โหลดมาเก็บไว้นะครับแล้วก็ไปหาดูนะครับว่าเราดาวน์โหลดเก็บไว้ที่ไหนนะครับ พอเราดาวน์โหลดมาแล้วนะครับได้ไฟล์ mod แล้วที่เราดาวน์โหลดแล้วนะครับเราก็ลากออกมานะครับ มันก็จะมี2ตัวนะครับที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อกี้นะครับลากออกมาไว้หน้าจอหลักเลยนะครับเพื่อ มันง่ายนะครับต่อการที่เราจะลง mod นะครับมันจะไม่สับสนนะครับ พอเราดาวน์โหลดมา2ตัวนี้แล้วนะครับ ก็จะมี mod bus terminal นะครับก็คือ mod ผู้โดยสารนั่นเองนะครับตัวนี้แล้วก็ mod Vista Bus น่าจะอ่านถูกนะ Vista ป่ะ นะครับ ก็คือ mod รถบัสนั่นเองนะครับก็จะมี2ตัวนะที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อกี้นะครับ แล้วก็อันดับต่อไปเลยนะครับให้เราไปที่ My Computer ของเรานะครับแล้วก็ไปที่ Document นะครับไปที่โฟลเดอร์ของเกม Euro Truck นะครับ Simulator 2 นะครับไปที่ mod นะครับผมก็ลงเหมือน mod ปกตินะครับ ก็ลากเลยครับนี่ลากที่เราดาวน์โหลดมาครับตัว mod ที่เราดาวน์โหลดมานะครับ Bus Terminal นะครับลากลงไปนะครับในโฟลเดอร์ mod นะครับ ของเกม Euro Truck นะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับมันเป็นไฟล์ WinRAR อยู่นะครับเราก็แตกไฟล์มันนะครับกดคลิกขวานะครับ เนี่ยแตกไฟล์มันออกมานะครับ โอเคพอเราแตกไฟล์มันออกมามันจะเป็นโฟลเดอร์อย่างนี้นะเราดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ นี่เป็นมาแล้วให้เราลากมันลงไปใน โฟลเดอร์ mod นะครับผม แล้วก็ปิดไปเลยตัวนี้ โอเค เราก็จะมีนะครับ Bus Terminal นะครับผม แล้วก็ Vista Bus นะครับ ก็คือรถบัส แล้วก็ Bus Terminal นี้ก็คือ mod ผู้โดยสารนะครับ ก็มี 2 ตัวนี้ครับ เราก็ลากลงไฟล์ mod เรียบร้อยแล้วนะครับ อันดับต่อไปเลยนะครับ เราก็เข้าเกมครับคราวนี้เข้าไปซื้อพ่วงซื้ออะไรไปตั้งค่านิดหน่อย ไปซื้อรถบัสนิดหน่อยครับ โอเค เข้าเกมกันนะครับ กด Steam ขึ้นมานะครับ ไปที่คลังนะครับ แล้วก็กดเข้าเกมนะครับปึ๊บ โอเคนะครับ พอเราเข้ามาหน้าตัวเกมแล้วนะครับผม ให้เราดูที่เวอร์ชันของเกมก่อนเลยนะครับ อันดับแรกเลย ว่าเวอร์ชันเกมเรามันตรงกับเวอร์ชัน mod หรือเปล่านะครับ มาดูที่ตรงนี้เลยนะครับ นี่ มุมซ้ายบนนะครับ มันจะเขียนบอกอยู่ว่าเวอร์ชันเกมเวอร์ชันอะไรนะครับ ก็ของผมเป็นเวอร์ชัน1.36 นะครับผม เวอร์ชัน mod ที่เราลงก็เป็นเวอร์ชัน1.36 ก็เวอร์ชันตรงกันนะครับ เกมมันค่อยจะไม่เด้งออกนะครับผม แต่ถ้าใครเป็นเวอร์ชัน1.37 1.38 ก็ไปลดเวอร์ชันลงมาให้มันเหลือ 1.36 นะ แล้วก็เวอร์ชันที่มันต่ำลงไปกว่านั้นให้ไปอัปเกรด เวอร์ชัน อัปเดตเวอร์ชันขึ้นมาเป็น 1.36 นะครับ ก็วิธีการอัปเดตอัปเกรดง่ายๆนะครับ ก็เข้าไปดูย้อนหลังได้ที่ช่องผมนะครับ พอดูที่เวอร์ชันเสร็จแล้วนะครับ มาดูที่ตัวละครของเรา ตัวละครของเรานี้บางคนอาจจะสร้างแค่1ตัวละครนะครับ แล้วก็ดูด้วยนะครับ บางคนอาจจะ2ตัวละคร3ตัวละครก็เลือกเอานะครับว่าจะเล่นตัวละครไหนนะครับ ของผมจะเล่นตัวนี้นะครับบูโน่1นะครับ ตัวละครแนะนำเลยเลเวลต้อง50ขึ้นนะครับ แล้วก็ เงินต้องมีสัก 800,000 ขึ้นนะครับ เพื่ออะไร เลเวล1แหละสำหรับการปลดล็อกนะครับผมปลดล็อกต่างๆ อุปกรณ์สิ่งของต่างๆ ในการแต่งรถบัสนั่นเองครับ2เงินถ้าขาดไปก็ซื้อรถบัสไม่ได้นะครับ ก็2ตัวนี้ควบคู่กันนะครับ ถ้าใคร เพิ่งสร้างใหม่แล้วขี้เกียจเล่นนะครับ ก็ไปโกงนะครับผมใช้โปรแกรมในการช่วยการโกงเงินโกงเลเวลนะครับ ให้มันได้เยอะๆนะครับ เพื่อจะมาโหลดดาวน์โหลด mod ตัวนี้ไปเล่นกันนะครับ โอเค ผมจะเล่นบูโน่1นะครับ มาที่ติ๊กบูโน่1นะครับ แล้วก็มาที่ Mod Manager นะครับ mod จะอยู่ฝั่งนี้ครับ ตอนแรก mod จะอยู่ฝั่งนี้นะ ให้เราดับเบิลคลิกนะครับ mod bus นะครับ Terminal นะครับ 1.36 ไปนะครับ แล้วก็ mod รถบัสที่เราดาวน์โหลดลงไว้นะครับผม ตัวนี้นะครับ ถ้าใครเป็น mod บัส คันอื่นก็ เหมือนกันนะครับ ขึ้นมาหน้านี้ก็ดับเบิลคลิกให้มันมาอยู่ฝั่งนี้นะครับ กด confirm ไปนะครับ แล้วก็กด continue game นะครับผม กดไปเลย รอครับเข้าไปหน้าหลักนะครับ มาพอมาถึงหน้านี้นะครับ ให้เราไปที่ Truck Dealer นะครับผมร้านขายรถนั่นเองนะครับ ไปที่ Mod Dealer ตรงนี้นะ อันนี้จะเป็น mod ที่เราลงไว้นะครับเป็น mod บัสนั่นเองนะครับ นี่ mod รถบัสนะครับ กดตรงนี้นะครับคลิกไปหนึ่งทีนะครับไปที่ตรงนี้นะครับเพื่อไปแต่งรถนะครับผม เราอยากจะแต่งอะไรก็ตามใจเลยคราวนี้นะครับแต่งเอาสี ผมใส่ลายไป ตรงนี้นะ นี่ แล้วก็ นี่อะไรนะใส่ผู้โดยสารไปนะครับมีผู้โดยสารใส่ไปด้วยนะครับผม ให้มันสมจริงยิ่งขึ้นนะครับพอแต่งอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับผมกด confirm ไปนะครับ พอกด confirm ไปแล้วก็กดตัวนี้นะครับ ไป แล้วมันจะถามนะครับว่า เราโกดังเรานะครับบรรจุ อยู่ตรงไหนนะครับนี่ก็จะขึ้นมาในแผนที่ให้นะครับ แล้วก็กดที่ที่โกดังหนึ่งทีนะครับ แล้วก็ กดไปที่ เราช่องว่างๆที่เราจะเอารถบัสลงนะครับว่าจะเอาลงไว้ตรงไหนนะครับ นี่ ผมแนะนำนะครับโกดังต้องอัปเกรดให้มัน สัก4ช่อง5ช่องนะครับนี่ 4-5 ช่องเลยเพื่อเราจะได้ซื้อรถได้เยอะๆนะครับผม ก็วิธีการอัปเกรดก็ไม่ยากครับไปที่โกดังของเราแล้วก็กดอัปเกรดนะครับให้มันเป็น เวอร์ชั่น ที่มันช่องหลายๆช่องนะครับเป็นอัปเกรดให้มันใหญ่ขึ้นนะครับพูดง่ายๆให้มันใหญ่ขึ้นแล้วก็ช่องเก็บรถได้หลายๆช่องนะครับเราค่อยจะซื้อรถได้หลายคันนะครับผม แล้วเราก็มาที่ตรงนี้นะครับนี่ที่ผมลูกศรชี้นะเป็นรูปรถแล้วก็ไม่มีรูปคนนะครับคลิกไปหนึ่งทีนะครับเพื่อจะเอารถลงที่โกดังของเรานะครับนี่อันดับแรกเลยกดตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็กดตรงนี้ นะครับผมแล้วก็กดโอเคไป ตอนนี้รถก็ซื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ปิดไปเลยนะครับปิดไป อันดับต่อไปนะครับให้เราไปซื้อ นะครับ ผู้โดยสารนะครับผมไปที่ trailer นะครับ trailer นะครับผม มาที่รูปนกนะครับผม อันนี้ข้างบนไม่เกี่ยวนะมาที่รูปนกข้างล่างนะครับ ทำไมวันนี้มันลิ้นพันกันอยู่ตลอดเลยวะนะ <laughs> โอเคที่รูปนกนะครับ คราวนี้เลือกนะครับคราวนี้เลือกเลยครับว่าจะเอาแบบไหนครับอันนี้มันไม่เกี่ยวนะครับว่าจะเอาแบบไหนเราก็เลือกไป เดี๋ยวผมเอาอันสุดท้ายนะครับ410 บาทนี่กดไปเลย แล้วก็ไปที่บ้านเหมือนเดิมครับ กดไปเลยโกดังนะครับบ้านเราเหมือนเดิม มันจะขึ้นแบบนี้นะครับกดโอเคไปหนึ่งที yes นะครับ ตอนนี้เราก็ซื้อผู้โดยสารเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เพื่อไปรับนะครับผม แล้วก็กดปิดไปนะครับ ต่อมานะครับไปที่ Truck Manager นะครับ ตรงนี้เข้าไปนะครับโอ้ อันนี้เป็นรถบัสที่เราซื้อมานะครับ สงสัยผมซื้อซ้ำกันแน่เลยเนี่ยใช่ไหม โอเค พอเราซื้อมานะครับ เราก็มันจะอยู่ใน Truck Manager นะ นี่เป็นรถทั้ง 3 คันของเราเลย เราก็เลือกรถบัสนะครับ ที่เราซื้อมาล่าสุดนะครับ แล้วก็กด driver นะครับ IT ให้คนไปขับนะครับ กดตรงนี้ yes นะครับผม รอสักครู่ครับ คราวนี้ โอเค ตอนนี้เราก็ได้รถบัสมาขับแล้วนะครับ นี่เป็นไงล่ะ <laughs> อันนี้เป็นโกดังของผมเองนะครับ ที่ผมอัปเกรด นี่มี 5 ช่องนะครับ อันดับต่อไปเลยนะครับ ให้เรานะครับไปที่กด ESC ก่อน กด ESC มาหน้าเมนูเหมือนเดิมนะครับ ไปที่ Trailer Manager นะครับ ตรงนี้ นะครับ ตัวนี้จะเป็น Trailer ที่เราซื้อก่อนหน้านี้นะครับผมให้กดไป1ทีนะครับ กด Use นะครับ ก็คือใช้งานนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่กด Use ใช้งานมันก็จะเป็น Trailer พ่วงเหมือนเดิมนะครับ อันนี้เป็น Trailer ผู้โดยสารนะครับ ที่เขาทำมาเป็นผู้โดยสารโดยเฉพาะนะครับ เราต้องกดใช้งานก่อนนะครับ แล้วก็กด Yes ไปนะครับ กด Yes ไป โอเค ตอนนี้ มันก็ทำงานแล้วเนี่ยครับ เป็นจุดขึ้นแล้ว แล้วก็ ปิดไปครับ ตอนนี้นะครับ มาอยู่หน้านี้แล้วครับ ไปที่ Job Manager นะครับ นี่ตรงนี้นะครับ เหมือนที่เรารับงานปกติเลย มันก็จะมีคำสั่ง Cargo Market ขึ้นมานะครับผม อันที่ 3 นะ ตรงนี้นะครับ มีขึ้นมา ก่อนหน้านี้มันไม่ขึ้นนะครับ แล้วก็กดเข้าไปนะครับ ก็จะมีผู้โดยสารขึ้นมาเพียบเลยนะครับผม นี่ให้เราเลือกเส้นทางนะครับ นี่ มีเยอะครับ เราก็เลือกเลยครับว่าเราจะไปส่งที่ไหนนะครับ อันนี้แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะครับ อันนี้ผมจะ เลือกตัวนี้นะครับ คือใกล้ที่สุดแล้ว เนี่ยเดี๋ยวผมจะเทสให้ดูก่อนนะครับผม แล้วก็กด set GPS ไปนะครับ ตอนนี้ก็มาที่หน้ารถเราก็รับ โปรเจกต์นะครับ ผู้โดยสารนะครับ ภารกิจที่ต้องไปรับผู้โดยสารนะครับ เราก็ สตาร์ทรถแล้วก็ไปรับผู้โดยสารเลยครับ โอเค เราก็ไปรับผู้โดยสารที่บขส.นะครับ ที่เราลงไว้นะครับ ง่ายๆนะครับ วิธีการลงก็ลงง่ายๆแบบนี้เลยนะครับผม ลงง่ายมากครับ ถ้าใคร ไม่เข้าใจตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับ ด้านล่างคลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบและอธิบายทีหลังนะครับ เดี๋ยวมาตอบคอมเมนต์ทุกคนนะครับ ถ้าใครยังไม่เข้าใจนะครับผม อาจจะมีสับสนไปบ้างนะครับ ต้องขออภัยด้วย วันนี้เจ็บคอมากนะครับยังไม่หายจากอาการเจ็บคอร้อนในนะครับ โอเค นี่ครับผมถึงบขส.แล้วนะครับ เบรกก่อน <laughs> โอเค ตอนนี้ถึงบขส.แล้วนะครับ เราก็เข้าไปรับผู้โดยสารเลย นี่มาตรงนี้นะครับ กด enter นะครับไป มาที่อันที่3เอ้ยไม่ใช่อันที่3ที่2ดิ Cargo Market นะครับ มันก็จะขึ้นมานะครับ อัน ที่เรารับไว้นะครับ ก็คือ mod ผู้โดยสารตัวนี้นะไม่ใช่ mod ผู้โดยสาร เป็นผู้โดยสารที่เรารับไว้นะครับผม ก็กด job ไปนะครับ take job ไป ก็จะมีผู้โดยสารมายืนรอแล้วครับ โอ้โห รอนานไหมครับ นี่มายืนรอแล้ว แล้วก็ตีโค้งเข้า ที่จอดรถบัสไปเลยนะครับ วิธีการลงก็ลงง่ายๆเลยนะครับ ชนเลยเนี่ย เฮ้ย ชนได้ ชนได้ <laughs> โอเค เราก็ตีโค้งไป นี่ครับ จอดรับผู้โดยสารกด enter นะครับ มันก็จะขึ้นถ่ายผู้โดยสารขึ้นรถแล้วนะครับ ปื๊ด ตามเวลาเลยนะครับ ปึ้งค่ำพอดีนะครับ ผู้โดยสารขึ้นเต็มรถแล้วนะครับ โอ้โห เต็มรถเลยนะครับ วิธีการลงก็ลงได้แค่นี้นะครับ ลงง่ายๆนะครับ ฝนก็ตกแล้วนะ <laughs> แล้วก็จะมี GPS บอกนะครับ ว่าเราต้องไปไหนนี่ดูในแผนที่ได้เลยนะครับ นี่ต้องไปตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ การลงมอดบัสก็มีแค่นี้เสร็จสิ้นนะครับ แล้วก็ไม่มีอะไรต่อแล้ว เราก็เล่นตามปกตินะครับ เวลาเรารับจ็อบนะครับ ก็รับที่บขส.ด้านหน้าได้นะครับ ตรงไหนมีบขส.หรือเราจะกด ESC นะครับ ไปที่ Job Market นะครับผม แล้วก็มาที่ Cargo Market นะครับ ตรงนี้ นี่ก็จะมี จ็อบผู้โดยสารขึ้นเยอะเลยครับผม ก็มีแค่นี้นะครับ วิธีการลงมอดง่ายๆ ถ้าใครสับสนหรือยังไงก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ตอบอ่านดูแล้วก็จะไล่ตอบนะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ มันอาจจะมีการผิดพลาดนิดๆหน่อยๆ พูดติดๆขัดบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะทีนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ใครไม่เข้าใจคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับ ไปแล้วครับวันนี้ บ๊ายบาย